สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ม่อนยิปซีพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อคลิปนะครับเป็นความหมายไพ่ออราเคิลนะครับชุดทำดีสมหวังนะครับวันนี้จะเป็นไพ่หมายเลข 41 นะครับถึงหมายเลข 44 นะครับก็จะมาอธิบายความหมายนะครับทั้งด้านความรักการงานการเงินนะครับต่างๆของไพ่แต่ละใบนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะก็วันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับไพ่หมายเลข 41 นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเป็นภาพของผู้หญิงหญิงชรายื่นเงินให้ 800,000 นะครับความหมายของไพ่ใบนี้นะครับ เป็น keyword นะครับก็คือมีคนเขาเรียกว่าคนแก่ให้โชคก็ได้นะครับหรือผู้สูงอายุให้โชคนะ หรือมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดกนะบรรพบุรุษให้โชคลาภนะผู้ใหญ่สนับสนุนนี่เป็นภาพรวมของ keyword นะแต่ถ้าเป็นการงานนะครับใครที่จับได้ไพ่ใบนี้ความหมายคือการงานอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้เพิ่มทุนลงทุนให้มีธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับ คนสูงอายุนะครับจะทำ เขาเรียกว่าจะทำให้ได้ผลกำไรดีหรือบางท่านทำงาน ในระบบกงสีหรือเป็นธุรกิจภายในครอบครัวจับได้ไพ่ใบนี้ก็เหมาะสมนะครับในความหมายของการเงินเขาบอกว่าเกณฑ์ที่คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนได้ลาภลอยได้โชคลาภนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็การเงินเนี่ยต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนนะครับประมาณนี้ส่วนในด้านสุขภาพนะครับสุขภาพก็ หมายถึงความสดชื่นความสุขนะครับมีเงินเหลือใช้มีเงินมันก็มีความสุขกันนะครับประมาณนี้สุขภาพก็ถือว่าโอเคนะส่วนในด้านของความรักนะครับในคนโสดนะถ้าจับได้ไพ่ใบนี้ก็บอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์เขาเรียกว่าจัดสรรให้หาคนดีๆคนรวยๆให้นะครับได้คู่ ที่รวยอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกผู้หลักผู้ใหญ่จะนำพามาให้ ส่วนในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับใครจับได้ไพ่ใบนี้ก็ความหมายก็อาจจะหมายถึงการมั่นหมายการแต่งงานการที่ได้รับทรัพย์สิน ทุนรอนจากผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ให้การสนับสนุนใครได้ไพ่ใบนี้ครับเขาเรียกว่าครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะ happy ผู้หลักผู้ใหญ่ กับตัวครอบครัวภรรยาหรือแฟนเราเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรแบบนี้จะไม่มีนะครับเราเป็นคู่ที่ มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์สินมรดกหรือการเกื้อหนุนจากญาติผู้ใหญ่ นะครับและนี่ก็คือความหมายของไพ่หมายเลข 41 นะครับหญิงชรายื่นเงินให้ 800,000 นะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่ใบต่อไปนะ ก็มาต่อไพ่ หมายเลข 42 นะครับเป็นรูปของผู้หญิงที่เปลือยกายนะครับอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์นะครับโทนภาพของไพ่ใบนี้จะเป็นสีออกแนวน้ำเงินเข้มม่วงๆนะครับประมาณนี้นะครับ ความหมาย keyword ของไพ่ใบนี้ มันหมายถึงสิ่งยั่วยวนยั่วยุทางอารมณ์ความรู้สึกความกำหนัดเรื่องเพศนะครับกิเลสนะครับแล้วก็เสน่ห์นะครับความสวยงามก็ได้นะแล้วก็ ความอ่อนวัยก็ได้นะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ ทางด้านของการงานเขาบอกว่าอาจจะ ทำงานอยู่ในสายที่เกี่ยวกับงาน เขาเรียกใช้เสน่ห์หวานล้อมการซื้อหรือการที่เราเขาเรียกว่า ใช้ เรือนร่างนะครับในการที่แบบทำให้เกิดอารมณ์ยั่วยุในการที่แบบอยากได้อยากซื้ออะไรแบบนี้เป็นการกระตุ้นนะครับเป็นการกระตุ้นการซื้อก็ได้นะฮะ การงานใช้เขาเรียกว่า ทำอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นลักษณะเหมือนเป็น ใช้อารมณ์ความรู้สึก นะครับในการยั่วให้เกิดกิเลส ประมาณนี้นะครับงานก็ค่อนข้างจะประมาณนี้ส่วนการเงินเนี่ยเขาบอกว่าการเงินนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยอาจจะหมดไปกับกิเลสสิ่งยั่วยุต่างๆสิ่งเร้าใจต่างๆการเสียเงินกับความโลภความอยากความต้องการนะครับ ในด้านสุขภาพนะครับก็ต้องระวังสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับทางเพศสัมพันธ์โรคเครียดนะครับโรค เขาเรียกว่า ความเขาเรียกว่าหมกมุ่นนะครับหมกมุ่นก็ได้นะหมกมุ่นลุ่มหลงนะครับกับเรื่องที่การอารมณ์อะไรแบบนี้นะครับต้องระวังสุขภาพ รวมถึงสุขภาพจิตด้วยนะ ในด้านของความรักนะครับในคนโสดเขาบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะรักจะชอบคนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเลือกมองที่หน้าตารูปร่างภายนอกนะครับเขาเรียกว่าใช้ภายนอกทำให้ลุ่มหลงนะครับระวังเรื่องของการจะตกเป็นเมียน้อยตกเป็นชู้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับส่วนในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับความรักที่มีคู่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าอารมณ์ที่ใช้เนี่ยเป็นหลักเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นความรักที่แบบ การ หลงไหลภายนอกนะครับการรักที่มีแรงดึงดูดต่อกันบางคนเนี่ยมีคู่แล้วแต่ก็มีกิเลสยังมีกิเลสอยู่ยังระหว่างคู่รักเนี่ยใช้อารมณ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องระวังด้วยนะอ่ะและนี่คือความหมายของไพ่หมายเลข 42 นะครับหญิงเปลือยกายและแสงจันทร์ เดี๋ยวเรามาดูความหมายไพ่ใบต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไพ่หมายเลข 43 นะครับ เฒ่าหัวงูนะครับถือเงินนะครับปึกหนึ่งนะครับอันเนี้ยเป็นรูปของ คนแก่นะครับที่มีงูอยู่บนหัวแล้วก็ถือเงินไว้ด้วยก้อนหนึ่งนะครับใส่แว่นตาด้วยนะครับความหมาย keyword ของไพ่ใบนี้นะครับคือตามรูปภาพนะครับคือ keyword จะโดยรวมก็จะเป็นคนเจ้าเล่ห์นะครับเขาเรียกว่ามีเล่ห์มีเหลี่ยมนะครับทำอะไรหวังผลนะครับแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเหมือนกับใช้กิเลสเข้ามาด้วยกับความหมาย keyword นะกิเลสยั่วยุอะไรประมาณเนี้ยนะฮะคราวนี้มาดูในด้านของการงานครับสำหรับคนที่จับได้ไพ่ใบนี้นะครับคุณอาจจะทำงานหรือเหมาะสมกับงานที่เป็นงานสีเทานะครับงานกลางคืนงานนายหน้าตัวแทนการค้าขายเป็นตัวกลางไม่ได้ลงทุนอะไรแต่ตัวเราเป็นคนติดต่อประสานงานได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับงานอะไรที่มันต้องใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมนิดนึงนะครับหรือใช้กิเลสนะครับในการทำเงิน นะส่วนในด้านของ การเงินเนี่ยต้องระวังเจอคนหลอกนะมีคนเข้ามาเอาเงินหรือผลประโยชน์บางอย่างมาล่อเพื่อให้ได้สิ่งหนึ่งนะครับในจากตัวเราด้วยต้องระวังตรงนี้นะครับส่วนในด้านสุขภาพระวังอาการปวดศีรษะนะครับโรคที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะครับสายตาการมองเห็นนะครับนี่คือสุขภาพที่ต้องระมัดระวังส่วนในด้านของความรักนะคนโสดเนี่ยเขาบอกว่าชอบเด็กชอบคนที่อายุน้อยกว่าหรือบางคนเนี่ย ชอบคนแก่นะครับสายเปย์นะครับหวังที่เขาจะมาเลี้ยงดูเราอะไรแบบนี้นะครับหรือบางท่านใช้ได้ไพ่ใบนี้มีความรักคือใช้เงิน เป็นสิ่งนำทางนะครับในการที่จะหาความรักบางทีก็ใช้เงินซื้อความรักได้เหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้มาดูความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับคนที่มีคู่แล้วเขาบอกว่าคุณอาจมีเกณฑ์ <laughs> ได้แฟนเจ้าชู้หัวงูนะครับหาเศษหาเลยนอกบ้านอยู่ตลอดนะครับระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องทำใจ นี่คือความหมายของไพ่หมายเลข 43 นะครับถ้าหัวงูถือเงิน1ปึกนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันเลยนะครับ แล้วก็มาถึงไพ่หมายเลข 44 นะครับอันนี้จะเป็นรูปของงูพันหญิงสาวนะครับในไพ่เซตนี้มันจะออกแนวแบบเป็นลักษณะเหมือนบอกสีเทาๆนิดนึงนะครับสำหรับไพ่หมายเลข 44 นี้ก็เช่นเดียวกันเนาะเป็นรูปของผู้หญิงที่ถูกงูรัดไว้นะครับ สีหน้าก็จะแบบก้มหน้าแล้วแบบเหมือนกึ่งๆจะหลับตานิดนึงนะครับความหมาย keyword ของไพ่ใบนี้นะครับก็คือการหลงไหลในกามนะครับหลงไหลในเพศรสนะครับหรือว่าการถูกล่อลวงให้หลงไหลนะครับการเปลืองตัวเปลืองใจนะครับบางครั้งใช้ร่างกายแลกความสัมพันธ์นะครับแล้วก็การมัวเมาลุ่มหลงนะครับหรือ บางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าคิดว่าคนที่คบหาอยู่เนี่ยเป็นคู่หลงรัก เหมือนฝังใจนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะครับเป็น keyword ของความหลงไหลซะมากกว่านะครับส่วนในด้านของการงานคนที่จับได้ไพ่ใบนี้นะครับงานที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการตลาดการเชื้อเชิญนะครับการชักชวนนะการทำให้คนหลงเข้ามาเป็นคนเป็นงานพวกขายตรงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ งานกลางคืนก็ได้งานสีเทาการพนันออนไลน์การพนันต่างๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับบางครั้งปล่อยเงินกู้นะครับอันนี้ก็ทำได้เป็นงานสีเทาๆนะครับในด้านการเงินนะครับก็ได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องระวังนะครับเรื่องของการหมดเงินไปกับเรื่องของการพนันการลุ่มหลงนะการโดนล่อลวงให้เสียเงินนะครับการจ่ายเงินเพราะลุ่มหลงหรือหลงไหลนะครับ สุขภาพร่างกายนะระวังโรคนะครับเสื่องซึมสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหม่อลอยนะครับซึมเศร้าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พวกงูสวัดไวรัสเริมต่างๆนะครับอันนี้ต้องระวัง ส่วนในด้านของความรักในคนโสดนะครับก็ต้องบอกว่าระวังคนจะมาล่อลวงนะครับให้เราหลงไหลหรือคุณเองนะครับไปล่อลวงเขาทำให้หลงไหล ประมาณนั้น ความรักของคนที่มีคู่แล้วครับก็บอกว่ามันเป็นรักที่ถอนตัวไม่ขึ้นนะครับบางครั้งก็เขาเรียกหวนหน้ามืดตามัวนะครับเขาเรียกว่าความรักทำให้คนตาบอดบางครั้งก็ถอนตัวไม่ขึ้นนะครับระวังเรื่องของมือที่3การนอกใจหรือการหลงในรูปมากจนเกินไปด้วยนะครับและนี่คือความหมายของไพ่ทั้ง4ใบสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณ FC ครับถ้ากับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ